คราวนี้เราจะมาพูดถึงการปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์นะคะ จากที่ได้กล่าวไปแล้วว่าโรคเกาต์นั้นเกิดจากการสะสมของกรดยูริกที่สูงเกินไปในร่างกาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดการเกิดกรดยูริกในร่างกาย กรดยูริกนั้นมาจากสารอาหารที่มีพิวรีนสูง เพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังการทานอาหารที่มีพิวรีนสูง อันดับแรกก็คือแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์หรือเครื่องดื่มต่างๆ ที่มีแอลกอฮอล์จะทำให้เกิดการคั่งของกรดยูริกอย่างมากในร่างกายได้นะคะ รวมทั้งไม่สามารถที่จะขับออกกับทางปัสสาวะ เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์นั้นถือว่าเป็นของแสลงอันดับแรก แนะนำให้ลดละแล้วก็เลิกได้เลยจะดีที่สุดค่ะ อันดับที่ 2 ก็คือเครื่องในสัตว์ทุกชนิด อาหารเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อแดง อาหารทะเล อาหารที่มีไขมันสูง รวมถึงอาหารที่ทราบกันอยู่แล้วก็คือสัตว์ปีกนะคะ ควรจะต้องลดการทานสัตว์ปีกในปริมาณที่มากเกินไปด้วยนะคะอันดับที่ 3 ก็คืออาหารที่เป็นประเภทยอดผักเมล็ดธัญพืชต่างๆ รวมถึงเมล็ดถั่วอย่างเช่น ถั่วแดง ถั่วดำ แล้วก็พวกกะปิเป็นต้น ซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยก็มีพิวรีนสูงเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามสารอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันมีผลที่ทำให้ระดับยูริกสูงขึ้นแค่ 1-2% เท่านั้นจริงๆ แล้วถ้าเราควบคุมระดับยูริกได้ดีจากการรักษากับการทานยาที่คุณหมอจัดยาให้นะคะ ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องลดอาหารได้ แต่สิ่งที่จำเป็นจริงๆ ที่เป็นของแสลงก็คือแอลกอฮอล์อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ แนะนำว่าให้ลดละเลิกจะเป็นการดีที่สุดค่ะ